ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงฟังก์ชัน Option Summary นะครับในโปรแกรม streaming เวอร์ชันใหม่นะครับ โดย Option Summary เนี่ยก็คือจะเป็นการดูสัญญาเป็นดู Option นะครับ ที่ฟังก์ชันตัวนี้จะแยกออกมาเลย แตกต่างจากเวอร์ชันเก่านะครับ ที่จะอยู่ในหัวข้อของ TFEX นะครับผม โดยที่ตรงนี้เราสามารถมาเลือกเดือนได้นะครับ หรือเลือกซีรีส์นะครับ อย่างนี้เนี่ย อันนี้เราดูเนี่ยเป็นซีรีส์ M นะครับ โดยฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่ง call นะครับ ที่ว่ามองขึ้นนะครับ ฝั่ง put นะครับคือมองลงอย่างนี้นะครับ ลงด้านล่างตัวนี้ก็จะบอกเซ็ต50ว่าอยู่ณระดับราคาที่เท่าไหร่ หรือว่าแล้วก็จะบอกราคาของ S50 M22 นะครับซีรีส์ M ปี 2022 นะครับ ว่าอยู่ณระดับราคาที่เท่าไหร่นะครับ บอกราคา High ราคา Low ต่างๆนะครับ โดยที่ถ้าเราคลิกตรงสมมติว่าผมคลิกณระดับที่ 1,000 นะครับ ฝั่ง call เนี่ยด้านขวาตรงนี้มันก็จะขึ้นมาว่าS50 M22 call ที่ 1,000 เนี่ย ตอนนี้เนี่ย มันสีแดงก็เหมือนแบบว่าขาดทุนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ มีการตกลงนะครับ มีการตกลง เพราะว่า call เนี่ยมันมองขึ้นและราคาตอนนี้มันตกลงนะครับ มันสวนทางกับที่เราต้องการนะครับ ฝั่ง call ถือว่าฝั่ง put เนี่ยที่เป็นสีเขียวก็คือเหมือนกับว่าที่ระดับราคา 1,000 เหมือนกันแล้วทีนี้เนี่ยมันลงไปตามที่เราคาดไว้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับไปในทางที่เราคาดไว้ โดยที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกตัวสัญญาฝั่ง put หรือ call ตัวไหนนะครับ จะเห็นว่าตรงช่อง symbol ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ และเราสามารถเลือกได้ว่าจะ Open Long S50 M22 P ก็คือฝั่ง put นะครับระดับราคานี้เนี่ยกี่สัญญานะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่เนี่ยครับแล้วเรากด long ไปได้เลยนะครับ ก็จะเหมือนเป็นการสั่งซื้อนะครับ ให้มันง่ายและเร็วมากขึ้นนะครับผม แล้วตรงหัวข้อข้างบนนี้นะครับ ก็คือ margin rate นะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้ว่าในตัวของ S50 M22 put ที่ 1,050 เนี่ย เป็น position แบบไหนนะ short option นะครับ ต้องมี IM เท่าไหร่นะครับ MM เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ margin simulation นะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ โดยที่เราจะนำข้อมูลจากพอร์ตของเราเนี่ยมา import มาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่เรา pending ไว้มา import มาเลยก็ได้อย่างนี้นะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการพูดถึง ฟังก์ชันตัว Option Summary นะครับ ที่เขาแยกออกมาเป็นฟังก์ชันหลักเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในหมวดของ TFEX แล้วนะครับ หมวดของ TFEX ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะแยกออกมาตรงนี้เลย เพื่อง่ายต่อการ งานใช้งานมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกด 2-3 ต่ออย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นการพูดถึงฟังก์ชัน Option Summary เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วอย่าลืมคอยติดตามวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ และเครื่องมือได้ที่นี่นะครับ